เฮ้ย แต่อันนี้เราก็อาจจะได้ โอ๊ย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฉลิมศรีนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาแกะกล่องสุ่ม
กล่องสุ่ม
ช่วงเนี้ยกล่องสุ่มอ่ะมันฮิตมาก เราก็เลยสั่งมาทั้งหมด 3 แบรนด์ มีพิมายา แล้วก็มีวิงไว้ วิงไว้ยังไม่มาส่ง วิงไว้บอกฉันว่า เดี๋ยวจะมาส่งตอนเที่ยง
เออซึ่งตอนนี้5 โมงเนี่ย
วันนี้ 5 โมงแกะอันอื่นก่อนดีกว่า ของพิมายา พิมายาเขาแจกเท่าไหร่อ่ะจำไม่ได้ เหมือนมีล้านหรือ 10 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
หรออุ้ย
แล้วอาจจะมีศัลยกรรม มีแบรนด์เนม
อุ้ย
มีอะไรอย่างเงี้ย
เขาใส่แบรนด์เนมมาเลยเหรอ
ใช่ คือชื่อที่เราสั่งเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย เพราะเราสั่งในชื่อน้องเพียวและอีเพียวสั่งของวิงไวว่าน้องเจแปนเขาน่าให้ของปะ
เพียว ว่ายแสดงว่าเขาจะไม่รู้แน่นอนว่าเราคือใคร่
ใช เราสั่งมาร้านละ5กล่อง แต่อันเนี้ยเขา
เออ รวมเหรอ
รวมมา 5กล่องอะอยู่ในกล่องเดียว
5 กล่องเล็ก เฮ้ยตื่นเต้นอะ
เราจะแกะแบรนด์นี้ก่อน
หนักมากเลยนะอันเนี้ย
เขาชื่อร้านพีซอะไรอะ
ปลาชูทิพอะไรไม่รู้
อันเนี้ยเราไม่รู้ว่าลุ้นอะไรแต่น้องเพียว
เอางี้ก่อนกล่องใหญ่เนี่ยคือรวมมา5 กล่องเท่ากับว่าตกกล่องเล็กกล่องละกี่บาท
อันนี้ไม่แพง พวกเนี้ยก็คือสั่งมา5กล่องประมาณ 5,000 อ่ะกล่องละ 900กว่าบาท
เออแล้วอันเนี้ย
2,000 กว่าบาท
ก็โอเคอยู่5 กล่อง 2,000 ก็
ไม่แพง ประมาณนั้น
คือฟังนะคนที่สั่งกล่องสุ่มอะแล้วพอได้ของที่สั่งตามชื่อกล่องมาแล้วชอบวีนไหนทองอะก็สั่งกล่องสุ่มอะไรต้องนึกย้อนชื่อให้
น่ากินนะ
คือกล่องสุ่มอ่ะ
ดีๆใช่
มันเหมือนอะไรรู้ป่ะสอยดาว
อ่ะสมมติชื่อกล่องสุ่มแบบกล่องสุ่มธัญพืชเราคาดหวังอะไรจากกล่องนี้อ่ะต้องถามก่อน
ธัญพืชสิ
บางคนไปเข้าใจผิดจุดว่าคาดหวังทองไหมคาดหวังเงิน
มันก็ต้องกระดาษกล่องสุ่มทอง
ให้มันถูกจุด
อันนี้ก็จะเป็นธัญพืชของร้านเขาพี่เอิร์ธ
เยอะมากเลยนะ
น่ากินมากดูดิ
ลองแกะกิน
เป็นธัญพืชรวมปะ
น่ากิน
ดูดีนะต้องบอกก่อนอันดับแรกไม่ได้มาแบบเศษแตกแบบเศษมาให้เรานะแกะคนละ
มีลูกเกดมีแอลมอนด์
อุ้ยหอม
ไม่เหม็นหืนมะม่วงหิมพานต์อร่อยไหม
อร่อย
เดี๋ยวดูก่อนเผื่อมันมีทองมีอะไร
ได้กี่อันแม่นับเลย
1 2 3 4 5 14 15
5
อันนี้ก็คือชัดเจนไปเลยว่าเขาขายนี่นะ แต่ก็อาจจะมีบางกล่องที่มันได้ อ่ะ ต่อไป
มา
อันนี้เป็นของพี่มายา เขาขายกาแฟลดน้ำหนักปะ
ใช่สั่ง
อันนี้เหมือนโดนดราม่า
ว่า
เครื่องสำอาง นี่ก็จะบอกว่าอะไรรู้ปะคือเราอ่ะในฐานะที่ขายเครื่องสำอางนี่ไม่ได้มาแก้ตัวแทนใครนะอย.ไทยมันจะหมดอายุก่อน ของฉันเหมือนหมดอายุก่อน1 ปี นี่ก็จะเป็นไฟเบอร์พิมายา ก็จะเป็นแบบสินค้าลดน้ำหนักเขาอันนี้โกโก้นะดังมากเพราะเมย่ากิน
ตัวดังเหรอ
อันนี้ชอบ
เอาเหรอ
เมย่าซื้ออ่ะมึง
อเมริยาคือเลิศละ
ถ้าเห็นเมย่ากินโกโก้ตอนเช้ารู้เลยกูจะได้อะไรปะเนี่ย ไม่ใช่กูทำมาทั้งชีวิตไม่ได้อะไรเลย มันก็อาจจะเป็นไปได้เจอคาดหวังอะไร iPhone หรอ
เมื่อกี้ต้นกิ๊บบอกว่าไม่ต้องคาดหวังนะ
เพราะคนแบบพอเห็นแบบเหมือนแบบของยายพิมพ์ตอน100,000มันได้เยอะมันก็หวังกันไงนึกออกปะ
แต่ถามตรงว่าความเสี่ยงมันก็สูงกว่า
อืม อืม
อะไรอ่ะฟิลเลอร์ใต้ตา เขาแจกจริงอ่ะ
เลิศนะ
แกเขาแจกจริงอ่ะ
อันนี้พูดตรงๆนะ ไม่ได้มีเหตุผลที่จะไปต้องไปฉีดอะแต่ดีใจ
แต่ก็อยากไป
<laughs> อ๋อมันเป็นแบบนี้ ดีใจ ได้แล้ว
แบบนี้เขาเรียกว่าลุ้นของจริงแพง
เอาอย่างนี้เวลาเราฟิลเลอร์ได้ตาได้ปกติเราเสียเงินเท่าไหร่
หลายหมื่นนะฟิลเลอร์ซีซีหนึ่งอีกกล่องอีกกล่อง
เห็นไหมล่ะ ของนี้ไอโฟนละ อะไร
เหมือนจะมีกล่องอีกแล้ว
อะไร ไอ้นี่หรอ
มันเป็นกระดาษแบบนี้อีกแล้วแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
มึง ตาหรือปาก
เปิดพร้อมกันนี่นะแทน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 
หนึ่ง
ผมแล้ว
คุ้มแล้วก็น้องเจ๊แปน
ผมแล้ว
เราวิ่งไวละ
เขามีเงินแสนในกล่องจากกระเป๋าแบรนด์เนม
มึงเราได้สองอันเลยอ่ะ
อุ้ยได้ทำจมูกด้วย
น้องเจแปน
อุ้ยถือว่าคุ้มนะ
เอาเจ็บแผล
น้องเจ๊แปนนำโซ่
อีเจแปนนำโชค
เออ
ไม่เราให้เขาดูเลยว่าเราไม่ได้ชื่อเรา
เขาจะงงว่าอีเจแปนคือใคร
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่เฉลิมศรี
ไม่ให้ชื่อเรา
แล้วก็
แน่นอน
ไม่มีทางที่เขาจะรู้จักที่อยู่บ้านนี้ได้
อืม
กูเลิกแล้วว่ามึงกูสวยละ
ห้ามหายเลยเก็บละ
หรือว่าทำกล่องสุ่มแจกคนดูต่ออีกที
เออแล้วสุ่มอะไรจ้ะ
โดยการแจกฟิลเลอร์ได้ก็ไม่รู้สุ่มๆไปส่งอะไรไปน้ำปลา
เอาเงินมาก่อนแล้วจะ
สุ่มของในบ้าน
มึงฟุกมากเลยอ่ะเอาจริงว่าถ้าไม่มีอันเนี้ยคนไม่ดูหรอกต้องแกะมาไม่เลย
เออมันว้าวอ่ะ
กูภาวนาว่า
ขอให้มีเพราะว่าถ้าไม่มีอ่ะเนื้อคลิปมันจะไม่มีละพอมันมีปุ๊บอ่ะจบละแล้ว
ขอให้มีอะไรสักอย่างเพราะ
ได้แล้ว
คนจะคิดว่าเราเตรียมละแต่ต้องขอยืนยันคำเดิมว่าน้องเจ๊แปนเป็นคนสั่ง ไม่ได้มีชื่อเราแต่อย่างใด
อีเจแปนอ่ะเดี๋ยวเรารอขอวิ่งไวก่อนว่าจะรู้อะไรเขาวิ่งไวเขาแจกเงิน
อืม
เป็นก้อนจากกระเป๋าแบรนด์เนมจาก
โอ้ย
iPhone
เราสั่ง
อันนี้ขอพูดอีกอย่างหนึ่งเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยใจหนึ่งเราคาดหวังใจหนึ่งเราทำใจจริงๆนะ
คือมันเหมือนเราซื้อหวยเอาอ่ะ
คือถ้ากูไม่ได้คลิปนี้อ่ะกูพูดตามตรงว่ากูไม่ลงคลิปเพราะกูไม่รู้จะเปิดทำไมอ่ะแต่ก็คือนึกว่ามันคือโชคอ่ะ
มันไม่มีอะไร
อืม
ไม่ใช่ว่าทุกคนสั่งแล้วจะได้แล้วก็ไม่ใช่ว่าเราสั่งแล้วเราก็จะได้เหมือนกัน
อ่ะเพราะดูอย่างเราสั่งมา5 กล่องเพราะว่าเรามีดวงพอสมควรว่าเราได้2ไง
อืม
แต่หมายถึงว่าตอนสั่งเราก็ไม่ได้คิดว่าจะได้กี่กล่องนึกออกไหม
เฮ้วันที่สองนะคะหลังจากที่เรารอเคอรี่นะคะคือจะบอกว่าเราอะรอของมา1วันก็เลยให้อีเพียวหลอกสั่งของนารามาเพิ่มเพราะว่า
ใช่มา เอาเหรอ
เมื่อวานเราได้อะไรไอ้นี่ไปอะจมูก
เออ
ความโลภมันมีก็เลย
เอาอีก
หลอกล่อจนสั่งของอีนารามาได้
หรอ
โดยที่นาราไม่รู้ว่าเราสั่ง
ทีละกล่องเปิดวันนี้
เอ้ยแล้วสั่งเป็นชื่ออะไร
โอ้ไม่สุกเหมือนกันนะ
เจ๊แปมเหมือนเดิม
เจแปนเหมือนเดิม
มาวางเลยมา
ตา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 
น้องเพียววาง
ตา ตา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 
วางเลยมา
วางเลยวาง
เอาของใครก่อน
ไว้ก่อน
คือจะบอกว่าวิ่งไวเนี่ยในระหว่างที่เราแกะอยู่นะมีคนได้1 ล้านไปแล้ว
ได้รถยนต์1 คันไปแล้วที่เป็นพี่พนักงานเซเว่นใช่ไหมพี่เอาแล้วก็มีคนได้รถยนต์ไป1
ใช่
คัน
แล้วเราอ่ะ ตัดภาพไปตอนแรก
คือฟังนะคนที่สั่งกล่องสุ่มอ่ะแล้วชอบวีนไหนทองอ่ะก็สั่งกล่องสุ่มอะไรต้องนึกย้อนชื่อให้ดีๆ
คือก่อนพอได้ปุ๊บลงมา
โลภมากค่ะเข้าใจนะว่าคนที่เขาให้อะไรแบบนี้คือเขาก็คงคืนกำไรให้ลูกค้าที่เคยสั่งกับเขาแหละเนาะแม่
แต่อันนี้เราก็อาจจะได้
การ์ด
ไม่ใช
การ์ด
่
แป้งขอบคุณลูกค้าทุกคน
โอ้ยเขามีอันนี้ให้ดูเลยนะว่า
อ๋อว่ามูลค่าเท่าไหร่
เราสั่งกล่องเท่าไหร่นะ 900เขาก็รวมมาให้เลยว่า
990ประมาณนี้
990
ในเนี้ยมีมูลค่าเท่าไหร่เพื่อความสบายใจ
มีมูลค่าเท่าไหร่
เราอย่าเพิ่งลุ้นเราอะมาในฐานะที่ซื้อแล้วรีวิวให้คุณผู้ชมดูเราต้องแบบอ๋อในกล่องนี้นะคะอย่าเพิ่งมองหาของสิทำให้มันเหมือนวันแรกเมื่อวาน
เออ เราเสียดิชัยไปแล้ว
อ่ะก็จะมีนี้คอลลาเจนเจลลี่นะคะของวิงไว้
อืม อืม
เราอย่าเพิ่งลุ้น เจแปนไม่เข้ารอบวิงไหวว่ะแล้วเราเอาของอันนี้บ้างไหม
พนารามาสลับกันคนละเท่าไหร่550
สลับ
600อะไรแบบนี้
คืออันเนี้ยรีวิวกล่องนารามันโดนคนด่าบ่อย
อะไรไม่รู้ตกใจนะ อะไรอ่ะ
อันเนี้ย
หล่อ
อะไรอันแรก
ภูเผา
ภูเขาพัดลม
เอ้ยเห็นไหมล่ะอันนี้คืออะไรเป็นกล่องเครื่องครัว
ของนารามันจะเป็นขนมเหมือนแบบมาจากจีนนะแต่อร่อย
มีหลายอย่างเนี่ยค่ะกันนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะขนมมันเยอะมากไม่รู้กล่องละกี่บาท
มันเยอะจริงๆ
อ่ะแต่พูดถึงว่าถ้ากล่องละ500ขนมก็เกินแล้วปะ
ใช่
แล้วไอ้ที่กระทะกับอีถ้วยกาแฟถือว่าเป็นกำไรเนาะ
กระทะอะไรก็โอเค ของนาราแกะไม่สนุกเลยอะ เริ่มเป็นคนที่ใส่อย่างนี้แล้วเมื่อ
ถ้ากล่องนี้เปิดมาเป็น pattern เดิม
นาราก็เหมือนกับบางแสนตอนนี้ที่แบบว่าโต๊ะทุกมุมขายเหมือนกัน
อ่ะดูซิกระทะมันจะได้อีกไหม
กระทะ
กระทา
หม้อหรือเปล่า
เยอะ
อุ้ยหม้อ
มันเยอะอันเนี้ย
อุ้ยครบเซต อุ้ยเครื่องครัว
ไม่อันนี้ดีอันนี้หนา
ใช่
จบการรีวิวของนาราอามาของพี่แป้ง
อ่ะเดี๋ยวขอพูดก่อนว่าของลาลาคือถ้าสั่งเป็นกล่องสุ่มขนมแล้วได้กระทะก็ถือว่าคุ้มเกินราคาไหมก็ถือว่าเกินละ
กล่องสุ่มวิ่งไว้อันนี้คืออะไรอ่ะ
ห้ามแกะไง
อ๋อ
เราแกะได้ไหมเนี่ย
แกะได้
เราจ่ายตังค์ฉันจ่ายตังค์อีดอก
สำคัญมากนะสำคัญมากแม่อย่ากรีดไปโดนเช็คนะ
เดิม เป็นอันนี้
เหมือนเดิม
เซ็ตอันนี้จะเป็นเซ็ตเหมือนอันแรก เอางี้เห็นไหมพอเราไม่ได้เราก็เริ่มวีนแล้ว ก็สั่งกล่องสุ่มอะไรต้องนึกย้อนชื่อนึกย้อนชื่อให้นึกย้อนชื่อให้ดี
อุ้ย
ในนี้อาจจะเป็นทองหรือว่าในนี้ในกระปุก
อันนั้นคอลลาเจน
นี่
แต่จะได้อันนี้เพิ่มมาใช่ปะ
ใช่ ไม่เอาละ
กล่องสุดท้ายละ
ละ
อาจจะมากองสุดท้าย
มาครับมา
แต่
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
แต่ชื่อละ
ถือว่าเลิศละ
มาถ่ายรูปกันค่ะ
มาฮะมารู้ อ่ะฮะ บอกว่าถึงตอนต้นที่เราพูดไปว่าสั่งของสูงก็อย่าไปหวังได้อย่างอื่นใจเป็นเราเป็นเองนะว่าอุ้ยมันจะได้อะไรวะมันตื่นเต้นอะ feel เหมือนเราซื้อหวยแต่การที่ลงทุนครั้งนี้เราได้ของกลับมาด้วย
เออยังไง เราได้
หวยไม่ได้เลย
ใช่ซื้อหวยไม่ได้เลย
ไม่หรือกล่องสุดท้ายที่กำลังจะมา
เฮ้ย นี่ต้องเป็นไปได้นะ
ก็สุดท้ายไม่มาส่งมาทีฟังนะ
ใช่
เราทำให้คนได้รู้แล้วว่า
คือจะบอกไม่ต้องบอกอย่างนี้
มันมีความเสี่ยง
จะที่บอกอย่างนี้ก่อนว่าไม่ได้ว่าเราไปหัวกับกล่องสุ่มพิมยาแล้วมาบอกว่าอุ้ยเขาได้จริงไหม
เปอร์เซ็นต์อะ ฟังนะถ้าคนบอกว่าให้กูหัวโอนตังมาให้กูด้วยค่ะกูสั่ง
ก็เลยจะบอกว่าที่เรามาเปิดของหลายๆคนเนี่ยกล่องสุ่มก็คือกล่องสุ่มไม่ใช่ว่าพอคนชอบบอกว่าเขาดีลกับเน็ตไอดอลไว้เน็ตไอดอลเขาต้องได้ของเวอร์อยู่แล้วอย่างตอน
พิมพาย
พี่พิมรี่พายว่าแบบอุ้ยเน็ตไอดอลต้องได้เวอร์
อ๋อเขาได้เวอร์มั้งโซฟา เขาได้รถเอาสิ
เขาได้โดนกันที่พี่ได้โซฟา
แล้วโซฟากูได้ใช้ไหมโซฟากูให้ตัดต่อ
ฉะนั้นคืออย่าไปคิดว่าอุ้ยเขาทำ YouTube แล้วเขาจะได้เวอร์คือฟังนะถ้านี่เจ้าของแบรนด์อ่ะนี่ให้ลูกค้าประจำ นี่ดูชื่อเลยอีนี่มีข้อมูลไหม
ซื้อบ่อยเนาะ
ให้อะไร
member
หรือเปล่าอ่ะ
ไม่แต่ของเยแป้งอ่ะพนักงานเซเว่นก็ไม่ใช่ลูกค้าประจำป่ะอย่างนั้นนะได้ร้านหนึ่งอ่ะ
ก็สุ่มไงที่เขาที่เรายังได้กล่อง
เขาโชคดีอ่ะ
ใช
ไม่ครบก็คือเขาสุ่ม
่ นี่ถึงบอกว่าเขาว่าสุ่มหมดแต่ฟุกแค่ฟุกของอย่างพี่มายาเสือกได้2อันแค่นั้นเอง
ใช่ใช่
นี่แหละก็คือการเหมือนคล้ายๆเล่นหวยกล่องสุ่มสุ่มเอาจริงๆ
ใช่แต่เป็นการเล่นหวยที่ได้อะไรกลับมาไม่เหมือนเล่นหวยที่เสียไปเลย
เสร็จเลย
เอาไปละร้อยอ่ะ
ได้กระดาษอันนี้มันยังได้ครีมมาใช้อะไรนึกออกปะ
ใช่ เราควรจะ
อุ๊ย
อุ้ย
มองว่ากระทะ
ส่งของปะคะ
ครับผม บ้านนี้หรือเปล่าอ๋อ
อ้าว
ขอพูดต่อเมื่อกี้จะบอกว่าเข้าใจนะความอยากได้ไม่มีขนาดเราไม่ได้หวังอะแต่พอเราได้ปุ๊บแล้วแบบอุ้ยมันต้องมีอีกมันต้องมีอีกมัน
สั่นหรอแม่
มันอยากได้จริงๆนะตอนได้พี่มายาเนี่ยตอนวันเนี้ยกับเมื่อวานอ่ะ
ใช่ คนละ feel เลยนะ
คือแบบพอเราเห็นของปุ๊บแบบคือใจแรกเราอ่ะเราไม่คาดหวังเรากะทำคลิปเนี้ยเพื่อให้คนได้เห็นว่ามันไม่ได้มีใครจะได้ของ
<laughs> ใช่ ใช่
100%
ใช่
แต่เสือกได้ไง
ใช่ เลยเราก็เลยกลายเป็นบ้าขึ้นมาเลยอ่ะเรามารออีกกล่องหนึ่งดีกว่า ว่าจะมากี่โมง
อ่ะ
เพราะเมื่อวานเราหลายชั่วโมง
และในที่สุดกล่องสุดท้ายของเราก็มาแล้ว
แต่เบากว่าทุกกล่องเลยแม่
จริงเหรอ
ก็เพราะอะไรล่ะเขาใส่เป็นใบมา
บายแล้ว
น้องได้แบรนด์เนมเบอร์ใหญ่
เชื่อไหมรอบนี้ฉันไม่หวังอะไรฉันปล่อยใจละเดี๋ยวก็แอบกรีดแอบอะไรอีก
อันนี้เคยเอากล่องเดิมมาให้เปิดปะ เหมือนเดิม
<laughs> ทำไม
นี่
น้อยกว่าเดิม
ได้เป็นของสินค้า
เยอะน้อยกว่าเดิมด้วยอะ
อันนี้จะเป็น1,600ไงแม่วิตามินซีมากิน
บอกอย่าแป้งว่าถ้าเรากินแล้วผิวดีขึ้นก็อย่าลืมมาจ้างเนาะในฐานะที่เราเอาตังค์ไปซื้อของเขาแล้ว
ใช่ ในหนึ่งกล่องสุ่มหนึ่งเซตที่ได้วันนี้เราจะขาวขึ้นไหมเราจะผิวดีขึ้นไหม
<laughs> เออ
ถ้าผิวดีขึ้นก็อย่าลืมมาสร้างกัน เป็นการแบบต่อไม่ได้กล่องสุ่มไม่เป็นไรเดี๋ยวล่อซื้อให้ไปเป็นเขามาเป็นลูกค้าแล้วต่อ
<laughs> ไม่ได้ก็ส่งไปอะไรเอาเป็นลูกค้า
เป็นลูกค้าได้
เราซื้อเผื่อเขาจะจ้างเราในคอนเทนต์ต่อไป
ใช่เราซื้อ ใช่ น่าทานลงมา
<laughs>
เย้ ผิวสวย